ในความแรงของ Clubhouse นะฮะโดยเฉพาะถูกหยิบฉวยมาใช้ในทางการเมือง
ค่ะ
เมื่อวานรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญ
ค่ะ กฤษณะพัฒนาเจริญ
ออกมาขู่เลยนะ
ออกมาบอกเลย อย่าคิดนะว่าความลับจะมีในโลก มันไม่มีในโลก อืม อืม
ไอ้ที่บอกว่า เอา Clubhouse มาใช้เคลื่อนไหวทางการเมือง
อืม
มันปลอดภัยดี
อืม
เพราะมันไม่เหลือร่องรอยหลังการพูดคุยไว้ให้แกะรอย
ค่ะ
พันตำรวจเอกกฤษณะก็ขู่เลยอย่าคิดว่า
อืม
ความลับมีในโลกนะจริงๆความลับมันไม่มีในโลกหรอกอย่าคิดว่าแกะรอยไม่ได้นะ
เออ เออ เตือนเลยจะพูดอะไรก็ระวังละกันนะ คำนึงถึงสิทธิของผู้อื่นด้วยก่อนจะพูดอะไรออกมา
ไปเคลื่อนไหวทางการเมืองอะไรอ่ะ
อืม
อย่าคิดว่าตำรวจนี่จะแกะรอยไม่ได้นะ
เออ ความลับไม่มีโลกนะ
จะตามกลิ่นไม่เจอนะ
อืม
ความลับนะไม่มีในโลกหรอกไม่มี
เขาบอกว่าเราไม่สามารถรู้หรอกว่าใครจะแอบอัดเสียงเราตอนไหน สิ่งที่เราพูดอาจจะย้อนกลับมาก็ได้ เพราะคนในห้องมันเยอะแยะมากมาย
โอเค
อืม
คราวนี้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวง DES
นี่ก็สมัครเรียบร้อยแล้ว คุณบีพุทธิพงศ์ก็สมัครเข้า Clubhouse เรียบร้อยแล้ว
ครับ
อืม ก็เตือนเหมือนกัน
ว่า
ก็ออกมาเตือนเหมือนกันเลย บอกว่าถ้าว่าคนที่เข้าไปเล่นใน Clubhouse แล้วทำผิดกฎหมายเนี่ย ก็มีโทษเหมือนทุกๆแพลตฟอร์ม แล้วเขาก็ดูอยู่ด้วยตั้งแต่แรกเขาบอกจับตาดูอยู่อ่ะ
เอาละครับ เอาละครับ เอาละครับเราจะไปกันที่คุณพุทธิพงษ์ ปุณณกันต์
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะคะ สวัสดีค่ะ ท่านรัฐมนตรีคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณดนัยคุณอมรรัตน์ครับท่าน
ค่ะ
ครับครับ
ผู้ชมทุกท่านครับ
ทำไม ครับครับแล้วทำไมคุณพุทธิพงษ์จึงโฟกัสไปที่ Clubhouse ครับมันก็เพิ่งเข้ามาแค่ 2-3 อาทิตย์เองนะทำไมโฟกัสเพราะ
ครับ
เกรงว่าจะเป็นอาวุธในการสร้างแรงกระเพื่อมทางการเมืองอย่างนั้นเหรอครับ
ครับ อ๋อไม่ได้ครับผมต้องกลับเรียน ท่านผู้ชมทุกท่านและคุณดนัยคุณอมรรัตน์นะครับจริงๆไอ้ตัวแอปพลิเคชันอันนี้ก็เป็นแพลตฟอร์มอันหนึ่งที่เพิ่งเข้ามาแล้วก็คนไทยก็เริ่มสนใจในการเข้ามา
ครับ ครับ
ผมกลับเรียนว่าที่ผมเตือนเนี่ยเนื่องจากว่า เวลามีแอปพลิเคชันใหม่ๆเข้ามาเนี่ยมันก็เป็นการให้ความรู้ไปด้วยนะครับว่า
ครับ
อืม
เราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าพวก แอปพลิเคชันใหม่ๆมันมาเยอะนะครับเพราะฉะนั้นประชาชนก็สนใจที่จะเข้าไปใช้เยอะแต่ว่าอย่างตัวเนี้ยมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับเราไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะครับเราก็บอกว่าให้ลอง
ครับ ครับ ครับ
อยากจะลองไปใช้กันก็ไปใช้ได้นะครับข้อดีก็คืออย่างเช่นผมเข้าใจว่าเมื่อสักครู่ทางรายการก็มีได้โปรยไปบ้างแล้วนะครับว่าไอ้ตัวแอปพลิเคชันอันนี้มัน
ครับ ครับครับ
คล้ายๆว่ามันก็เป็นรูปแบบใหม่ในการที่จะสื่อสารกันเหมือนเรา
คุยกัน
ตั้งคู่สัมมนาเสวนาอย่างเงี้ยครับคุณดนัยอย่างเวลาเรามีคนพูดหัวข้อดีๆเราก็อยากเข้าไปฟังแต่ก่อนเราต้องไปนั่งฟังจ่ายค่าบัตรเข้าไป
ครับ ครับ
อันนี้ก็เหมือนเป็นคนเขาก็สร้างกลุ่มขึ้นมาวันนี้เขาจะพูดเรื่องอะไรก็พูดคนที่อยากไปฟังก็
ครับ ครับ
ถูกเชิญเข้าไปบ้างขอ
ครับ
ขอเข้าไปบ้างอืม
ตัวเองเข้าไปฟังก็ ฟังนะใครอยากพูดแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในประเด็นนั้นๆก็
ครับ ครับ
สามารถขออนุญาตแล้วก็พูดได้ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดี
ครับ
ในผู้ที่เขาคิดมานะครับแต่ว่า
ครับ
ในสิ่งที่ผมได้เตือนไว้เนี่ยในอีกมิติหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องระมัดระวังเพราะว่าเวลาการไปพูดเนี่ยหนึ่งก็คือหัวข้อเนี่ยเราก็กำหนดไม่ได้นะครับอันนี้แน่นอนทุกคนก็แล้วแต่ใครสนใจอะไรก็ขอเข้าไปในกลุ่มนั้นนะครับคราวนี้
ครับ อืม ครับ ครับ
การสนทนากับแต่ละกลุ่มเนี่ยคงทราบว่าอย่างเงี้ยมันก็จะต้องเขาก็จะมีระบบการขออนุญาตพูดก็คือทุกคนสามารถพูดแสดงความคิดเห็นได้ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีถูกไหมครับ
อืม ค่ะแต่ต้องขอ
ครับ
แต่คราวนี้ถ้าประเด็นในสิ่งที่พูดตอนนี้ก็เริ่มมีอย่างเช่นเป็นเรื่องอะไรที่อาจจะไม่ใช่เรื่องปกตินะครับอาจจะเป็นเรื่องของการ
อนุญาตก่อนอืม
ครับ
พูดขึ้นมาแล้วมีการกล่าวพาดพิงไปละเมิดสิทธิ์ใครก็ได้นะครับสมมติมีการพูดถึงคุณดนัยแล้วไปพูดให้ร้ายคุณดนัยอยู่ในนั้นนะคนนี้พูดเสร็จอีกคนก็พูดพูดพูด
ครับ ครับ ครับ
อืม
อันนี้ไอ้ข้ออีกข้อหนึ่งในของแอปพลิเคชันนี้ซึ่งตัวแอปพลิเคชันเองเขาก็ออกมา เตือนไว้เหมือนกันนะครับอยู่ 2-3 เรื่องผมขออนุญาตสั้นๆนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
เรื่องที่หนึ่งก็คือในเรื่องของการ
เชิญฮะ
ตรวจสอบนะครับการแชร์ข้อมูลหรือการพูดข้อมูลในนั้นที่ไม่ถูกต้องเนี่ยเขาก็บอกเขาก็ยังไม่ได้มีระบบอะไรที่เหมือนไป ป้องกันตรงนี้ไว้มากนะครับอย่างเช่นใครพูดอะไรสองก็คือเขาก็กังวลในเรื่องของการให้ข้อมูลที่ผิดพลาด
ครับ ครับ ครับ
นะครับเช่นบางคนพูดเรื่องข้อมูลที่ไม่จริงบ้างข้อมูลที่ผิดอย่างเช่นตอนนี้เขาก็มีการเริ่มเตือนกันละอย่างเช่น
อืม
ครับ
ข้อมูลเกี่ยวกับโควิดอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ทั้งของต่างประเทศทั้งหลายๆประเทศนะครับพอเขาใช้แอปพลิเคชันเนี้ยบางคนพูดก็
ครับ
พูดข้อมูลผิดๆไปมันก็ไม่มีใครมาเตือนหรือมาลบได้ว่าข้อมูลนี้มันเกี่ยวกับโควิดนะคนก็เชื่อไปแล้วอะไรเงี้ยเนี่ยไหมครับอันที่สามก็เป็นข้อมูลที่เกี่ยวกับข้อมูลที่บิดเบือนนะครับอาจจะ
ครับ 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 ครับ
พูดถูกสักครึ่งนึงอีกครึ่งนึงเป็นความรู้สึกของตัวเองซึ่งถ้าถามว่าในกลุ่มปกติก็ไม่ได้เป็นอะไรหรอกครับแต่ว่าถ้าข้อมูลนั้นเนี่ยมันอาจจะไปทำให้คนอื่นเขาเสียหายหรือไปพูดทำให้สังคมเชื่อไปว่า
ครับ อืม
อะไรยิ่งถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับชีวิตอย่างเช่นการรักษาพยาบาลเรื่องเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่เขาก็ยังไม่ได้มีระบบอะไรที่ไปเตือนนะครับทุกคนก็สามารถแสดงความเห็นได้อิสระซึ่งผมเข้าใจว่าเท่าที่ผมได้ติดตามเนี่ยไอตัวแอปพลิเคชันเนี้ยคนที่เขาคิดเริ่มมาเนี่ยก็ตั้งใจดีมากนะครับเขาคิดมาตั้งแต่
ครับ ครับ ครับ
เขาใช้เป็นในเรื่องของเริ่มตั้งแต่เป็นการช่วยเหลือมูลนิธิ
ครับ
ต่างๆที่ช่วยคนเจ็บคนอะไรเงี้ยมีการพูดหาอะไรอะรณรงค์หาเงินบริจาคช่วยเด็กที่ป่วยอะไรอย่างเงี้ยเขาเริ่มมาจากนั้นแต่ว่าพอพัฒนามามันก็มีคนให้ความสนใจเยอะแต่อย่างที่ผมกราบเรียนนะครับว่า
ครับ ครับ อืม
ในข้อดีมันก็มีข้อเสียอย่างที่ผมเรียนไปว่ามันก็ไม่มีอะไรที่อาจจะไปปกป้องพวกข้อมูลที่ผิดพลาดหรือการพาดพิงไปกล่าวหาว่าร้ายคนอื่นนะครับอันนี้ก็
ครับ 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 ครับ
ต้องระมัดระวังท่านผมถึงได้เหมือนให้ความรู้แล้วก็เตือนไปว่าเรา
ครับ ครับ ก็ออกมาเตือนด้วยระวัง
ทางที่ดีก็ดีนะครับให้ระวัง
อย่าละเมิดผิดกฎหมาย
อืม
ถูกต้องครับใช่ครับ
โอเค ครับครับถามกันตรงๆคุณพุทธิพงษ์ฮะวอลลุ่มของรัฐบาลกังวลไหมครับ เพราะเริ่มเกิดปรากฏการณ์หยิบฉวยเอา Clubhouse มาเคลื่อนไหวทางการเมือง หยิบฉวยมาใช้เป็นเวทีซักฟอกนอกสภาเป็นเวทีซักฟอกคู่ขนานอะไรประมาณนั้น วอลุ่มของรัฐบาลกังวลไหมฮะ
ครับจ ริงๆก็ไม่ได้กังวลนะครับเพราะว่ามันก็เป็นอุปกรณ์หรือเป็นเครื่องมือทางอิเล็กทรอนิกส์สมัยใหม่เราก็เจอหลายแพลตฟอร์มหลายแอปพลิเคชันแล้วนะครับเราเคยเรียนรู้กันมาตั้งแต่
ครับ
Facebook ตั้งแต่
ครับ
อะไรอะ
ครับ
YouTube ตั้งแต่อะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่
ครับ
เป็นการใช้เครื่องมือดิจิทัลในการ
ครับ
สื่อสารนะครับเพราะฉะนั้นแต่ว่าประเด็นที่ผมเตือนไปคือเราอย่าลืมว่าเราก็ยังมีกฎหมายของบ้านเราอยู่นะครับเพราะฉะนั้นผมก็แค่เตือนว่าถ้าทุกคน
ครับ อืม อืมอืม
พูดอะไรแล้วก็ระมัดระวังอย่าไปทำให้ใครเขาเสียหายนะครับพูดอยู่ในกรอบในอะไรที่ผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับที่คนไทยก็ต้องปรับ
ครับ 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 โอเค ครับ ครับครับ
ใช้ตามเทคโนโลยีที่ทันสมัยผมเรียนว่า
ครับ
ผมก็พยายามเข้าไปดูไปเล่นนะครับมันก็มีกลุ่มดีๆเยอะนะครับคุณดนัยมีพูดแลกเปลี่ยนกันเรื่องเด็กๆนักเรียนเนี้ยเขาก็แลกเปลี่ยนเรื่องประสบการณ์การไปเรียน
ครับครับ ครับ ครับ
ที่ต่างประเทศนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับข้อมูลเกี่ยวกับอะไรอะหุ้นมั่งการลงทุนต่างๆบ้างนะครับประสบการณ์ต่างๆแม้กระทั่งเรื่องเล่าเรื่องผีอย่างนี้ก็ยังมีนะครับ
ครับ อืม ครับ ครับ
อืมหลากหลาย
ครับครับเข้าใจ
ก็เป็น
มากอืม
เข้าใจ
เรื่องที่ งานเป็นงานอดิเรกของแต่ละคนก็ให้ความรู้กันผมถึงบอกว่ามันมีทั้งข้อดีและข้อเสียเพราะฉะนั้น
ฮะ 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 ฮะฮะ โอเค
เราก็เตือนนะครับแล้วก็ช่วยกันว่าจะใช้ใช้ได้แต่ก็อย่าไป
ครับ ครับ ครับ
พาดพิงอย่าไปทำอะไรที่มันเสียหายผิดกฎหมายหรือว่าไปพาดพิงคนอื่นมันก็ไม่ดีเท่านั้นเองครับครับผม
ครับ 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 โอเค แต่คราวนี้การมอนิเตอร์ผมเชื่อว่ากลไกรัฐกลไก DES แม้กระทั่ง war room ของรัฐบาลก็ต้องมอนิเตอร์ทีนี้ในการ monitor Clubhouse เนี่ย ในทางเทคนิคเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปมอนิเตอร์อย่างไรได้บ้างครับ
อืม
ทาง DS ทางทีมงาน DS ได้ศึกษาแล้วหรือยังครับถ้าจะมอนิเตอร์เช่นไปพูดอะไรที่มันไม่ถูกต้องไปพูดอะไรที่มัน fake ไปพูดอะไรที่มันผิดกฎหมายอย่างเงี้ย
อืม
ทางทีมเทคนิคของ DS นี่คิดวิธีในการเข้าไปมอนิเตอร์ได้อย่างไรหรือไม่แล้วครับ
จะเข้าไป
ครับก็ตอนนี้เนื่องจากว่ามันเป็นระบบอย่างที่ผมเรียนไปนะหลายๆเรื่องมันก็แม้กระทั่งผู้ที่เขาคิดค้นมาผมพยายามเข้าไปศึกษาดูเนี่ยก็ยังไม่ได้หลายเรื่องเขาก็ยังคงพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ
ครับ อ่า ห้าห้าห้า ห้าห้า
แต่ว่าวันนี้เนี่ยเมื่อมันมีเหตุการณ์คล้ายๆแบบนี้มาแน่นอนนะเราก็ต้องมีคนของเราที่เข้าไปก็เป็นคนปกตินะครับก็เข้าไปฟังได้ครับ
ห้า ห้า ครับ ครับครับ
อืม
เหมือนผมชวนคุณดนัยเข้าไปฟังผม
สงสัย
ก็ฟังได้นะครับบางทีก็ไปมอนิเตอร์แต่ว่ามันมีอีกเรื่องหนึ่งที่อาจจะยังมีความยากลำบากคือเวลาพูดคุยอะไรกันเสร็จพอเขาปิดกลุ่มไปเนี่ยคนที่เป็น
สง ครับ ครับ
moderator หรือคนที่เขาเปิดกลุ่มขึ้นมาเนี่ยเขาจะเป็นคนควบคุมกลุ่มนั้นๆนะครับเหมือนเป็น moderator คอยจัด ว่าวันนี้จะหัวข้ออะไรนะสมาชิกจะเข้ามามีใครบ้างงั้น
ครับ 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 ครับ
อย่างแรกก็คือถ้ามันมีอย่างนั้นเราก็ต้องเข้าไปอยู่ในกลุ่มนั้นนะครับ
สรุปนะ
แล้วก็ต้องเข้าไปเก็บข้อมูล
ครับ
เข้าไปเป็นผู้
ว่า
ครับ
ฟัง
เขาก็เป็นผู้ร่วมฟังอยู่ในนั้นหนึ่งคนสมมุติอย่างเงี้ยนะครับแล้วถ้ามันมีอะไรที่มันพาดพิงมาก็แน่นอนครับก็คงต้องไปมอนิเตอร์แล้วก็ไปดูถ้ามันมากเกินไปหรือมันเสียหายหรือมันกระทบกับภาพรวมนะครับหลักๆของประเทศเนี่ยเราก็คงต้องหาทางแล้วก็ต้องใช้ทางเทคนิคแหละครับยืนยันว่า
ครับ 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 ครับ
คนคนนั้นเขาเป็นใครถ้าถึงขนาดนั้นนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ผม
โอเค
กราบเรียนผ่านทางรายการก็คือการเข้าไป
ครับ
เชิญเข้าไปในแต่ละกลุ่มของแอปพลิเคชันนี้เนี่ยเวลาเข้าไปเนี่ยเขาจะยืนยันหรือเข้าไปด้วยใช้ระบบเบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้ถ้าถามจริงๆก็ค่อนข้างที่จะมียืนยันตัวตนได้ระดับหนึ่งถ้าจะทำผิดจริง
ตรวจสอบได้
อ๋อ
ครับ
เพราะไม่ต้องใช้มือ
แกะรอยจาก
อย่าง
ถือ
เบอร์โทรศัพท์ของคนที่เข้าไปร่วมสนทนา
Facebook พวกอะไรอย่างเงี้ยครับครับแอปพลิเคชันอื่น
แล้วมันลิงก์ Facebook Twitter
อืมโอเคนึกออกแล้ว
แอปพลิเคชันอื่นๆเนี่ยอาจ จะใช้การยืนยันตัวตนที่ไม่ได้ใช้ข้อมูลอะไรแบบนี้มากนักนะครับอย่างเช่นบางคนก็ลงทะเบียนไปเข้าไปอย่าง Twitter อย่างเงี้ยก็ไม่ง่ายที่จะไปรู้เอ๊ะคนนี้ใครก็ต้องใช้เวลาในการ
ครับ ครับ
ติดตามนะครับแต่อันเนี้ยผมเข้าใจนะครับว่ารู้สึกว่าจะใช้เป็นการ
ครับ ครับ
มือถือ
เข้าไปโดยเอา
ครับ
โทรศัพท์มือถือเบอร์โทรศัพท์มือถือลงทะเบียนนั้นถ้ามีความผิดจริงๆก็
ครับ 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 ครับ
ต้องว่าไปตามกฎหมายนะครับ
ครับครับ สงสัยว่าเที่ยวนี้วอลลุ่มของรัฐบาลก็คงจะต้องเปลืองทีม I.O. หรือว่าต้องใช้ทีมนินจาเยอะสักนิดหนึ่งนะฮะก็คือจะต้องปลอมตัวแล้วก็ตีเนียนแฝงเข้าไปมันทุกห้องหลักๆนะโดยเฉพาะห้องของธนาธรห้องปิยบุตรห้องเพื่อไทย
เปลืองเยอะหนึ่ง
<laughs> สงสัยต้องใช้ทีมนินจาเยอะหน่อยนะคุณพุทธิพงศ์
ครับ
หัวเราะเลย
ครับ
<laughs> หัวเราะ
ขอบพระคุณคุณดนัยแล้วก็คุณอมรรัตน์นะครับว่า
หัวเราะ
ค่ะ
ขอบคุณนะก็ทันสมัยมากนะครับผมก็เพิ่งเตือนไปเมื่อวานก็รายการก็นำมาเป็นประโยชน์แล้วก็สื่อสารขอบพระคุณมากครับ
โอเค โอเค ครับครับครับขอบพระคุณนะขอบพระคุณนะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะคุณพุทธิพงศ์ปุณกันนะคะ
ครับด้วยความยินดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือ DES
คำถามสุดท้ายคุณพุทธิพงศ์คุยกันแค่นี้ดีกว่า
อืม
เพราะเรื่องไปแตะทีม I.O.
มัน
ผมเชื่อว่าเที่ยวนี้คงต้องใช้ทีม I.O. เปลืองมากเลย
เออ
นินจาก็ต้องใช้กันเป็นกองทัพเลย
เบอร์ไม่ยากหรอกใช้เบอร์อะไรก็ได้
เพราะต้องตีเนียนแฝงตัวเข้าไปมันทุกห้องโดยเฉพาะห้องธนาธรปิยบุตรพนิกา
อืม
ชัยธวัฒน์
เออ
เพื่อไทย
โอ้หลายพรรค
อะไรดังนี้เป็นต้น
แต่ละคนก็มีกลุ่มของตัวเองก็เยอะอยู่นะ
เข้าไปในห้องของประวินห้องของไอลอดังนี้เป็นต้น
เออ
ไปดูซิไปส่องซิ
ว่าโดยเฉพาะ
และต้องหาทาง
ดูจากหัวข้อก่อนหัวข้อมันน่าสนใจเร้าใจขนาดไหนไหมแล้วก็ส่งเข้าไป
เร้าใจหรือว่าฉวัดเฉวียน
นั่นแหละ ก็อาจจะบอกว่าฉวัดเฉวียนก็ได้นะคะประมาณนั้นนะคะดูจากหัวข้อมันบอกได้
แต่ประทานโทษนะ ถ้าหมาแก่นะ ให้เลือกได้หนึ่งห้อง
เฮ้ยเข้าได้หลายห้อง
ไม่ใช่สมมติว่าถ้าให้หมาแก่เลือกได้แค่หนึ่งห้องนาทีนี้
เหรอคะจะเข้าห้องไหนคะ
ทำไมจึงมีแฟนยากจัง
โอ้โห
<laughs>